ไม่คิดจะเอาน้ำบอกให้เราเลยเหรอวะ
ฟ้อนนกกินกะลา
ไม่จ่ายรวมพัน
เอานี่เนี่ยน้ำเมื่อไหร่
ผมตอนโตลูกหน้าตาแบบนั้นนะ
นี่หน้าตาแบบนี้นะพูดแก
อันตอนโตลูกหน้าตาแบบนี้
เหมือนหนู
เหมือนแล้วไม่เหมือนเพื่อน
เหมือน
ตามพ่อดูมันใส่ตั้งไว้อ่ะ
เหมือนอะคุณ
เหมือน
เฮ้ยปุ่มตอนโต
เหมือน
คือว่าไปใกล้ตั้งวันนี้แล้ว เอ็นมาเป็นเนื้อไหม
ถ่ายรูปหน่อยครับโอเค
สวยจ้า
อุ้ยบังนะ
น่ารักครับ
เอาปรบมือ ตบมือ
ไอ้ติ๊บดิ
จอดจอดติ๊บจอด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 เยอะไปแล้วจอดเอ้ยจอดเอ้ยจอด
ถ่ายรูปแล้วต้อง
จอด
อ๋อมีตัวนึง
น้องภูมิไปเลยลูกไปจับไป
อย่าเพิ่งไว้เลยท้ายกระโดด
ลูกลูกลูกตรงเนี้ยถ่ายเลยโอ้โหหัวจัง นี่แพะหรืออะไรครับ
ถ่ายรูปมั่งเอาเลย
ไปพาแพ้ออกมา
โอ้ลูกถ่ายรูปไปเลยเอาใกล้ๆเลยพี่
ถ่ายรูปมั่งเชิญ
ไปตัวอะไรวะ
ถ่ายรูปได้ครับ แจกติ๊บทำไปลูก
แค่เหลืออะไร ขี่ได้ไหมอะครู
น่าจะเป็น
ถ่ายรูปแบบกุ้ง
ครูขี่ได้ไหมอะครู
เอามาเลย
ยอดเลย ผมชอบเลย
ครู
โอ้โหลำตัวโลกสุดยอดเลยครับผม
ขี่ได้ไหมอะครูขี่ได้ไหม
อันตัว อันตัวอันตัว
จับของแก้มเลย
อัน โดนตีหัวลูก กระเตื้อง
ดินดินไอ้ยาดินดิน
ดินดินดิน
พี่
ต้นนี้ไม่มาเลยเว้ย